แอฟทักษอรถูกไอจีปริศนาถามจะคบผู้ชายตีเมียจริงเหรอ แฟนคลับเดือดแทน ทักษอรอินสตาแกรมสะเทือนเจอบุคคลปริศนาคอมเมนต์ถามจะคบผู้ชายตีเมียจริงๆเหรอ ชาวเน็ตเดือดแทน ต้องบอกเป็นคอมเมนต์ที่ทำเอาอินสตาแกรมของแอฟทักษอรสะเทือนไปเลยทีเดียว หลังมีบุคคลปริศนาเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงความรักของแอฟ ว่าจะคบผู้ชายที่ตีเมียจริงๆเหรอ โดยมีข้อความระบุว่า แม่แอฟคะจะคบผู้ชายตีเมียจริงๆเหรอคะ เราไม่สบายใจ เรารักแม่แอฟนะคะ และเป็นห่วงน้องค่ะ สันดานมาเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้าเขาคนนั้นใช้ชื่อแม่สร้างกระแส ช่วยออกมาพูดด้วยนะคะ รักนะคะ ต้องการให้แม่แอฟและน้องปีได้รักใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิตค่ะ คอมเมนต์จากชาวเน็ตสนั่นมาก ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์เดียวทำเอาแฟนคลับเดือดแทนเลยทีเดียว เข้ามาคอมเมนต์อย่างรัวอาทิ เพอเจอร์ศาลเขายกฟ้องแล้ว ถ้าติดตามจริงๆ คงจะรู้นะ ส่วนคุณแอฟเขาจะคบใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาคบใครแล้วมีความสุข ยุ่งอะไรกับเขาอะคะ ความรักเขา เขาเลือกเองไม่มีสิทธิ์ไปอะไรมาบอกคนอื่นทำตามตัวเอง และอีกอย่างนะคะ ก่อนจะไปว่าใคร ไปตามข่าวตามคดีให้ดีๆนะคะ แบบนี้ถ้าจะไม่ใช่แฟนคลับพี่แอฟแล้วค่ะ ขอขอบคุณภาพแอฟทักษอรภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ